ว่าไงพ่อคุยอะไรครับกับลูก พ่อถามว่าลูกรู้จักเมืองพัทลุงไหมรู้จักขนาดไหนใช่ไหมแล้ว จังหวัดพัทลุงอ่ะเรียกสั้นๆว่าเมือง ลุงแล้วลูกของเขาสงสัยจัง ลุงของใครครับพ่อ แล้วพ่อเขาตอบยังไงครับ ลุงของ
ทุกจังหวัด
ไหม น้องชายของเขาไม่อยากเรียนอยากเป็นอะไรครับ อยากเป็นงกไม่อยากเรียนอยากเป็นงกเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเป็นเงาะนี่สบายใช่ไหมได้ไปเที่ยวได้ไปอะไรอีก ได้ไป ชม อะไรชมนกชมดอกไม้ยิงนกยิงปลา แล้วก็ไม่ต้องไป โรงเรียนไม่ต้องทำการบ้านอุ้ยสุดยอดนะโอ้นักเรียนชอบมากเลยแบบนี้ไม่ต้องทำอะไรเอาแต่เล่นใช่ไหม น้องชายของเขาก็เลยอยากเป็นแบบนั้นด้วย แต่พ่อของเขาบอกว่าไม่ใช่อย่างนั้นเขาไม่เรียนก็คือเขาไม่ได้เรียนเหมือนเรา เงาะอ่ะเขาไปเที่ยวไปชมป่ายิงนกอะไรก็คือการเรียนของเขาเหมือนกันเดี๋ยวดูงานที่เดี๋ยวดู เงาะเขาเรียนวิธีของเขาอยู่ในป่าแต่เรานี่เรียนตามวิธีของเรามีหนังสือ เล เล เอเลลาเล เล เอเลลาฮังวิชเบเบนฮาเล เล เอเลลางกเมื่อกี้กำลังหาอะไรอยู่ ฮังวิชเบเบนฮา เขาหาแซนด์วิชมีหรือเปล่าอยู่ในป่าเนี่ย กูcariแซนด์วิชอ่ะจบอะไรเตะ อ๋อก็เลยเดินต่อเล เล เอเลลาเล เล เอเลลาอะไรอีก ตาโก ลอเกียนาเล เล เอเลลาแสดงว่าเขาตากบลอเกียนารู้จักกาโตะเนี่ย เจอกบ มีกบก็กินกบก่อนนะไม่มีเซนวิชมาจากกาโตะแล้วดูดิครับโตะ อ่านต่อเล เล ลา เล ลา หองิกาเกียปาเล เล เงาะเมื่อกี้เจออะไรครับ หองิกาเกียปา เรียนอยู่พอเจอเงาะอยู่ในป่า นะพอเขาเจอเงาะอยู่ในป่าเขาก็เลยไปหยิบเงาะมา ในขณะที่เขาพาจูกิจะไปยิงนกอ่ะเยนาโอมอเตเจอเงาะหยิบเงาะมาแล้วก็เอาเงาะเมื่อกี้ ไปแลกเปลี่ยนกับคนที่อยู่ในเมืองเขาอยู่ในป่าเขาก็เลยพาเงาะไปแลกเปลี่ยนก็เลยได้สิ่งของ ที่อยู่ในเมืองนั้นกลับไปใช้ในป่าของเขาก็ดูท้องฟ้าก็ร้องเพลงเมื่อมองฟ้า แล้วอยู่กี่คนครับ อยู่คนเดียวใช่ไหม พออยู่คนเดียวเหงาจังโอ้แม้มันเป็นคืนที่เหงา ร้องเพลงภาษานั้น เหมือนกันเลยนี่คือความสุขของแต่ละเผ่าพันธุ์ไม่เหมือนกันเราอยู่ในเมืองซาไกเมื่อกี้อยู่ในป่าก็มีความสุขแบบป่า เราก็ศึกษาไว้ เผื่อได้เจอเงาะ ที่ไหนบ้างยังมีอีกเงาะเดี๋ยวนี้ อย่าบอกนะว่าหลังบ้าน พอดูว่าหมดแต่ <laughs> ที่ไหนอีก ยะลา ยะลายังมีเยอะแยะที่เบตงก็มีนะ ถ้าเคยไป ถ้าเราไปเที่ยวยะลาเราไปเจอกับเงาะ เราจะทักยังไงเขา จะทักยังไงเงาะ <laughs> เราเรียนแล้วเราก็ทักแบบนี้เลยพอเราเดินไปเราก็เจอเงาะเฮ้เฮ้เอะอะไรนะอะไรนะ เล เล เอเลลาพอเราทักแบบนั้นเงาะเจอเราโอ้โอเลเล เลลาเลเลเงาะเต้นเลยเชื่อซะ เราเรียนแล้วเราเจอเงาะเราร้องเพลงนี้เอาละนะครับวันนี้ครูอิสลามศึกษาแปลงชุดเป็นครูพละนะครับแต่ว่าต้องมาสอนภาษาไทยด้วยก็สุดความสามารถเลยนะครับ ไม่เคยสอนวันนี้ก็ต้องลองเป็นไม่เป็นต้องทำให้เป็นก่อนนะครับเจอกับเรื่องของ เมืองพัทลุงก็ได้สอนนักเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอาพวกเราขอเสียงหน่อย เล เล เอเลลา
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ และ กดไลค์ กดแชร์เพจพวกเราอยู่นี่ด้วยนะครับ